ครับ แต่ก็ดูว่าคู่นี้ครับ มุมแดงครับ ดูว่าขวาเจอขวาครับ ชื่อฉันประสบการณ์พระดานเป็นครับ ดูครับตีแปดแปดครับเริ่มแล้วขยับแล้ว นี่ร่มเย็นครับบอกว่า นี่ออกศึกแล้วช่วงนี้ครับเทศกาลช่วงเข้าพรรษานี่มันก็จะออกศึกเท่าไหร่ นะออกพรรษาผ่านพ้นไปก็เริ่มขยับแล้ว นายกร้านศรีสะเกษ ทีมงานเจ๊มวยปลาชนีไม่มาเนาะ ไม่ไม่ไม่มาแล้ว
เกมยกที่หนึ่งครับคู่เอกผู้นำรายการครับ แดงนี่ก็จาก แดงโพสีสุวรรณน้ำเงินขุขันครับ แดงนี่ก็ชกในสายศึกของมวยดีวิถีไทยครับ
ล่าสุดเจอของจริง จบยกหนึ่งครับแล้วก็แจ้งถึงทีมงานของทางด้าน ต่อจาก
เกมยกสองครับผู้เอกคุณนำรายการครับแฟนๆวันนี้ก็ถือว่าหนาตาครับ ให้กำลังใจทีมงานโปรโมเตอร์ศึกบุญ มหากฐินการกุศลนะครับวันนี้ก็นำโดยท่านผู้ใหญ่ปทุมพรบางสาผู้ใหญ่อุดมหานบุรุษ พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้านทั้งสองหมู่นะครับ บ้านเจ้าทุก
ต้องดูว่าคู่นี้ครับ ประเภท เขามีหมื่นหนึ่งแล้วเราสู้เขาไหมเจ้าโยธาเออเขามีหมื่นหนึ่ง แล้วก็วันที่ วันเสาร์นี้ประกบคู่มวยนับที่ฝั่งอุทุมพรพิสัยนี่ที่บ้านสะพูทำกันชกก็วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา ส่วนวันที่ยี่สิบหกนี่ลอยกระทงนะที่ หนองน้ำสะพูครับ ทางด้านป้อมเพชร กับสลินดา นี่ ยี่สิบหกนะ ส่วนบ้านโดดตำบลโดดโพศรีสุวรรณีทีมงานดาบชัยอุทุมพรครับ ประกบก็วันอาทิตย์ที่สิบสอง ทำการชกก็วันที่สี่โอ้ มาแล้วเสียงดังฟังชัด
โอ้หนักๆเลยครับซุปเปอร์อาร์มครับ จากภูขันครับ ทีมงาน กำนันแนนครับ
แต่ว่าปีนี้มีมวยหนึ่งคืนครับดาบชัยอุทุมพรผู้ใหญ่สมัครสายสิทธิ์เช่นเดียวกันประกบวันที่สิบสองครับวันอาทิตย์ที่สิบสองชกวันที่สี่มกราคมหกเจ็ดนะ มีบอยสิริชัยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะนะ วันที่สิบสองประกบคู่มวยแข้งขวามาแล้วครับทางด้านของ เพชรดำภาคสองครับคู่นี้ นะ แข้งขวาลำตัวขวาติดไป นะจบยกที่สองครับยกที่สองครับยกที่สอง
ดูแลผู้บรรยายเด้อเสียสมควรเด้อถ้ายังอยู่แถวนี้ อย่าติดเสยเบอร์เบอร์ไรพอเลย อ่ะยกสามครึ่งทางครับเชื่อเหลือเกินครับ ยกนี้ความเข้มข้นก็คงจะ บังเกิดขึ้นยกนี้แล้วนะครับหมื่นสองพัน นี่ ไหลหนาครับทางด้านซุปเปอร์อาร์ม ส่วนเมืองกรุงนี่ก็ความเชื่อถือก็คงจะอยู่ที่ฝั่งเพชรดำครับ เคยชกออกจอตู้ แต่น้ำเงินนี่ไม่สนแล้วครับซุปเปอร์อาร์มเนี่ย
อ่า
เจาะไปเรื่อยเลยครับ
ก็ ปออุทัยทิพย์เล็งแล้วก็จ้องนะ ปออุทัยทิพย์อุทัยโอ้แข้งซ้ายแล้วก็แข้งขวาตามครับนะ นี่ซ้ายตีนหน้าตีนหลังใครจะหนักก็ต้องดูครับ คู่ที่ว่าเคยเฉือนชนะมาครับมุมแดงซ้าย นี่แล้วหลังนี่ซุปเปอร์อาร์มีโตวันโตคืนครับนะ จากขุขันก็เจอกับ ซ้ายอ่ะดูว่าดูกระจับแข้งขวาครับอ้าวของชอบแล้วแต่เพชรดำ น้อง
และนี่น้องชายของโคแนนเล็ก
ซุปเปอร์แมนขวากับซ้ายไปแล้ว เออขยับซ้ายเอาขวามาโอ้หนักหนักแน่นแน่นขวามาเอาขวามาซ้ายไปเฮ้ยเอ
โอ้เล่น
อ
เล่นกันหนักจริงๆพี่แดงคู่นี้บอกว่า
เอกสมชื่อนะ เอกสมชื่อ เออซ้ายหนักซ้ายเนียนโอ้ยแข้งขวาเอาซ้ายเจอขวาเชิญ ขวาไป ขวาหลุดขวาเจอโอ้ยโอ้โห อะไรจะขนาดอะไรจะขนาดโอ้ยมันหนึ่งสองแข้งขวาครับชนะของทุบอาม เอาซ้าย ขวามาขวาไป ต่อยขวาไปต่อยซ้ายหลุดคมไป แต่จังหวะของใครจะดีกว่าครับเข้านัดแข้งขวาลำตัวซ้ายเตะ โอ้ นี่คือซ้าย ฮุกไปขวา แม่แต่ละเม็ดแต่ละดอก โอ้โห
โอ้ต้องบอกว่าแฟนๆนี่
บอกว่า นักไม่เตะขวาคืน ซ้ายไปขวาคืนขวาติดไป นี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้รุ่งภูทร
หมื่นสองพี่แดงหมื่นสอง อยู่ฝั่งไหนครับ
โมยศรีสุวรรณหรือว่า ทุกขัน ต้องต่อต่อเนื่องต้องต่อเนื่องขวาติดข้างขวาเป็นกระพริบไป แต่ปออุตทิศโบกแล้วสุดกองหนุ่มวรนาถนภัชชัย นี่ขยับ ขยับไปซ้าย ทีซ้ายแข้งขวาหลุดไปซุปเปอร์อาร์มโอ้ นี่คืออาวุธเนียนตาครับจบยกที่สามครับแฟนแฟน แฟน สอนแล้วต่อมาเมื่ออีกบ่ ยกที่สี่ครับ เอว่าใจพี่ใจน้องซ้ายแข้งขวาครับหนักๆแรงๆครับตอนนั้นของสุบาขวาก็ขวาคืนแข้งขวาลำตัวเอาขวาโอ้ย แม่อาวุธนี่ไม่ต้องถามครับเนียนตาครับฮุกซ้ายต่อยขวาแข้งขวาลำตัวแข้งขวามาต่อยขวาขวา
โอ้
โอ้ยเจอลูกแข้งไปตรงนี้ครับรุ่นด้วย
ต้องบอกว่าลูกครับลูก
ต้องดูครับอยู่ที่มุมน้ำเงินขาวครับอ่ะแข้งซ้ายแข้งขวาล็อกในดัน
อย่างนี้ซ้าย
โอ้ยชี้กัน ชี้กันมา
ปล่อยมือปล่อยมือ
แม่เก๋าครับทีมงานกวดน้ำด้วยทีมงานกวดน้ำทั้งสองมุมด้วย เยอะเยอะ เอาขวาไปจับตั้งกำแพงครับโอ้ ลุกไปอีกแล้ว เออ ออกได้ออกเลยทำได้ทำ แม่ คุ้มเกินคุ้มร้อยยี่สิบซ้าย ถีบซ้าย แม่คิดช้าทำช้าระบาดครับมวยไทยครับ ต่อยขวามาต่อยขวาแข้งขวาลำตัว ต่อยขวากับล็อกในโอ้ แม่ต้องต่อเนื่องนะมวยไทยครับอ่า ว่าได้ต้องว่าทำได้ต้องทำเลยครับ หมื่นกับสองพันอ่า
ยกสี่ยกสำคัญครับ หมื่นสอง แดงเพชรดำครับ ดูว่าภาคสองของ คู่นี้ครับเป็นยังไง ภาคแรกนี่แดงนำไปแล้วหนึ่งศูนย์
โอ้นี่เป็นของชอบของชอบแต่อย่างนั้นโอ้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยยกนี้แม่
กำลังสุนทรอีกชู
ซ้ายแม่นี่ซ้ายขวาแม่ต่อยขวาล็อกใน โอ้มันต้องต่อต้องเนื่องนะมวยไทยครับคิดช้าทำช้านี่ แต่ตีแต่แต่ก็โบกก็ขยับไปขยับไปว่าอย่างนั้น นี่ปออุทัยเพชรปออุทัยเพชรประธานสภาซ้ายขวาตัวโอ้ หลุดเดี๋ยวหลุดแพ้แกหลุดแล้วเจอเลยครับ
อย่าไปทุบเวทีอย่าไปทุบเวที อ่าเชียร์เฉพาะมวยครับอย่าไปขบวนฝั่งตรงข้าม
มันเจ็บมากเลย
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะคล้ายๆอิสราเอลครับจบ
โอ้ ยเจอแบบนี้เจอลูกเก่าครับครับที่สี่ครับ
อ่า
จะมาจะมาครับโอ้โห
เออ
มีเสืออยู่ใจเย็นเด้อพี่พ่อใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวประมาณอีกสองสามคนนะเดี๋ยวจัดให้อ่ะ เออถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนเดี๋ยวที่บอกนายแล้วไม่ถึงมุนมันเก่งใจเย็นใจเย็นยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
อ่า เงินมันแยงเงินมันแยงอย่าเบามากอ่ายกห้ายกสุดท้ายโอ้หมัดมาครับซุปเปอร์อาร์ม อ่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับร้อยลำบากก็ยังมี อ่าฉะนั้นนี่ อ่าต้องระมัดระวังตราบใดที่เสียงระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังโอ้หมัดขวา อ่าเพชรดำ ตั้งรับจับทางครับโอ้แข้งขวามาอีกซุปเปอร์อาร์มไม่เทครับ นี่เสริมสวยวัง ชูสองฝ่ามือคล้ายๆกับมอบตัวกับสัง มา มัดไปมัดไปมัดไปขอ อ่าล่วงนะครับเพชรดำ เดินครับ ส่งสัญญาณกับเพชรดำบอกว่าไม่ต้องเข้ามาแล้วเพื่อน
ทีมทำลายจังหวะครับ อยู่ในช่วงยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ นี่ภาคสองครับโอ้โหเนี่ยระทึกเลย มีเสียวมีว่า รับที่ กิติชัยงามวิไร ชำนาญถาวร ไปที่ปุ่มแดงนี่ย้ำอีกละรอบโอ้นี่เส้นยาแดงก็เกือบใจถึงให้แมงกะตุ่มเลยเออ